วันนี้ยายเพียรจะพามาทำพะโล้ค่ะ หมูสามชั้นเนาะจ้ะ มายายเพียรจะมาปรุงรสก่อน หมักเอาไปก่อนค่ะ นี่ใส่ผงปรุงรสไป ใส่เกลือไปนิดนึง นี่ใส่น้ำตาลค่ะ น้ำตาลนี่ 3 ช้อนเลยค่ะ เนี่ย แซ่บแล้วก็จะมาใส่ซีอิ๊วดำลงไปนิดนึงนะคะเพื่อน ค่ะ ยายเพียรพาหมักก่อนนะคะเนาะ หมักหมูก่อนค่ะ อันนี้ใส่น้ำมันพืชลงไปนิดนึงค่ะ มา อันนี้ก็จะเป็นผงปรุงรสค่ะ มา ใส่ลงไปเลย อันนี้ผงพะโล้ค่ะเพื่อน ยายเพียรก็จะมาหมักก่อน หมักให้มันหอมๆนะคะนะเพื่อนเนาะ หมักไว้ก่อน ยายเพียรจะพาทำ คลุกเคล้าให้เข้ากัน นี่ หมักไว้ก่อนให้มันอร่อยอร่อยค่ะ นี่ มาดู หมักหมูไว้ นี่ก็จะต้มไข่ค่ะ นี่ สุกได้ที่แล้วค่ะ ดูค่ะ เนี่ย สุกได้ที่แล้วจ้า นะ แล้วก็จะไปแกะเปลือกออกค่ะ ก็จะมาทำขั้นตอนต่อไปนะคะเพื่อนๆ จ้ะ นี่ยายเพียรก็เอาหมูมาเคี่ยวนะคะเนาะ หมูที่หมักไว้ก็เอามาเคี่ยวค่ะ ดูให้มันข้นๆอย่างนี้แหละค่ะเพื่อน เบิ่งค่ะ นี่ให้มันออกเหนียวๆ น้ำตาลมันจะได้หอมๆนะคะเพื่อน มาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ อันนี้เราก็จะมาใส่ข่ากับกระเทียมค่ะ ลงไปเลยค่ะเนาะ เนี่ย ข่ากับกระเทียมนะคะเนาะ ใส่ลงไปเลยจ้า คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะเพื่อน ต่อไปเราก็จะมาใส่ไข่ค่ะเพื่อน นี่ใส่ไข่ลงไปเลยค่ะเพื่อน พอเราใส่ไข่เสร็จแล้วก็จะเปลี่ยน เราไม่ต้องใส่ไอ้ทัพพีนะคะเนาะ เราเอาไม้อย่างนี้ค่ะ นี่ไม้นี่คน แต่เดี๋ยวไข่มันจะแตกค่ะ มันจะไม่อร่อยค่ะเพื่อนๆ ดูค่ะ แล้วก็ให้มันแห้งๆค่ะ เนี่ย เราก็ปรุงรสไปตามใจชอบนะคะเนาะ มีใส่น้ำตาลค่ะ ใส่เกลือไปนิดนึง ใส่ผงปรุงรส แล้วก็ใส่ผงพะโล้ค่ะ ตามอัตราส่วนนะคะเนาะ หน่อยหลายก็ใส่ไปตามค่ะ นี่ เห็นไหม ไข่ก็จะเริ่มมีสีค่ะ ค่ะ นี่ดูไข่ ไข่ก็เริ่มเปลี่ยนสีแล้วค่ะ ดูไข่ ดูค่ะเพื่อน หอมค่ะ รอให้เดือดเต็มที่ค่ะ ยายเพียรพาทำคือเก่า แซ่บค่ะ สูตรทำกินเองนะคะเพื่อนๆ หอมค่ะ ค่ะ หอมเครื่องพะโล้เนาะจ๊ะเนาะ แห้งหอม หอมมากแล้วค่ะ ดูน้ำตาลแห้งแล้วค่ะ เอ้ย มาค่ะ สูตรนี้อร่อยนะคะเพื่อน มา เรามาเติมน้ำลงไปเลยค่ะเพื่อน เนี่ย เติมน้ำลงไป รอให้เดือดนะจ๊ะ สุกได้ที่แล้วนะคะเนาะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ดูค่ะ เสร็จแล้วหน้าตาน่าทานมากค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมมากนะคะ แกงพะโล้ค่ะ หมูสามชั้นนะคะเนาะ แซ่บๆ ดูค่ะ อันนี้ยายเพียรพาชิมค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ พะโล้หมูสามชั้นค่ะ ดูค่ะเพื่อน เอ้ย เป็นตาแซ่บคักนะคะเนาะ น่าอร่อยมากเลยค่ะเพื่อน ขอบคุณทุกการรับชมมากนะคะ เพื่อนๆ เบิ่ง เอ้ย ยายเพียรมื้อนี้ พะโล้หมูสามชั้นจ้า อร่อยๆนะคะ เพื่อนๆ มาค่ะ ทานด้วยกันจ้า <laughs> ง่าย สูตรยายเพียรค่ะ สูตรทำเอง